ช่วงโควิดแบบนี้หลายๆคนอยากจะเที่ยวแต่ก็ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน วันนี้แนนจะแนะนำสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งที่ ห่างไกลจากผู้คนและสามารถเที่ยวได้ตลอดปี นั่นก็คือเนินมะปรางพิษณุโลก ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
ตั้งโหมดถ่ายหน่วงเวลาดิ
เย้ ถึงแล้วนี่นะคะ เมื่อมาถึงที่นี่ก็พบว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลย และเขาที่ล้อมรอบ ของตัวแคมปิ้งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาหินปูนซะส่วนใหญ่ แล้วก็หลานๆก็ช่วยขนของ ลุงบอยก็ช่วยๆกันกางเต็นท์นะคะ และค่าบริการที่นี่เขาก็ไม่แพงค่ะ เขาจะคิดค่ากางเต็นท์หัวละ100บาท แต่ส่วนแนนจะจองเป็นเหมือนห้างแบบนี้นะคะ เขาก็จะคิดหัวละ200 เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ แนนกลัวฝนตกค่ะ ก็เลยจองที่นี่เอาไว้ น้องเจ้าสัวและน้องเจ้านาย เล่นกันเสียงดังแล้วก็มีการทะเลาะกันด้วยนะคะ ลุงบอยเลยเรียกมาซักถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็คุยด้วยเหตุผล แล้วก็ที่เนี่ยเขาก็มีกฎมาว่าห้ามเสียงดังด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่รบกวนคนอื่น เมื่อเราอยู่ที่ไหนเราก็ควรที่จะเคารพกฎของที่นั่นด้วยนะคะ
ติดแล้ว
เมื่อจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เราก็เตรียมมื้อเย็นในวันนี้เลยค่ะ
เหล็กมันขยายตัวไม่เท่ากันมันเลยงอครับ
ถ้าจะทำจริงๆต้องมีสิ่งประกอบ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ขายาวก่อน
มื้อเช้าก็ง่ายๆนะคะ ก็คือขนมปังแล้วก็ไข่ดาวนั่นเองค่ะ เราก็เตรียมมาจากบ้านนะคะ ส่วนถ้าหากว่าใครจะทานอาหารของที่นี่ก็ได้ เขาก็จะมีบริการให้ แต่ว่าเราเตรียมมาเองค่ะ มันก็สะดวกแล้วก็มีกิจกรรมทำกับเด็กๆด้วย แล้วก็ส่วนเมนูต่อไปนะคะ ก็เป็นของป้าแนนและลุงบอย ของป้าแนนและลุงบอยก็จะมีกระเทียมย่าง แล้วก็เป็นมะเขือม่วงย่างด้วยนะคะ
ลุงบอยนะกินแบบนี้ได้ไหมอะคะ
ได้กินเลย
หลังจากทานมื้อเช้าแล้ว เราทั้ง 4 คนก็ช่วยกันเก็บของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับบรรยากาศดีๆที่นี่ทำให้เราผ่อนคลายจากสถานการณ์ตึงเครียดณตอนนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย